สวัสดีค่ะ วันนี้ยายมีอาหารอร่อยมาเสนออีกแล้วนะคะ ที่เราจะทำวันนี้ก็คือ แกงคั่วหอยแมลงภู่ใส่ใบชะพลูค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีเนื้อหอยแมลงภู่ มีใบชะพลู มีพริกแกงคั่วใต้ มีหัวกะทิ หางกะทิ น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ ต่อไปเราก็จะทำนะคะ วิธีทำเริ่มเอาหางกะทิใส่หม้อตั้งไฟ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปคั่วนะคะ ใส่พริกแกงลงไป ใส่พริกแกง น้ำเดือดก็ใส่หอย น้ำกะทิเดือดแล้วก็ใส่หอยที่เราล้างไว้แล้วนะคะ หอยนี้เราลวกสุกแล้วมันก็สุกไม่ยาก ไปน้ำเดือด แล้วเราก็เติมหัวกะทิลงไปนะคะ เติมหัวกะทิ น้ำเดือดก็ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาล น้ำปลา ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ ไปให้สุกให้มันเข้ากันดี แล้วก็ชิม ดูรสชาติว่าเราชอบแบบไหนนะคะ ชิมก่อนค่ะ เติมนิดหน่อย เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบชะพูลงไปค่ะ ใบชะพูก็เป็นสมุนไพรนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ สุกแล้วค่ะ แกงคั่วหอยแมลงภู่ใส่ใบชะพูเสร็จแล้วค่ะ น่ารับประทานจังเลย